สวัสดีค่ะอาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า ทู โฟร์ ซิก ไฟว์ Channel ใน YouTube นะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าใครเอ่ยที่กำลังแอบชอบคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ โดยการเลือกไพ่ทั้งหมด หนึ่ง กองแต่เพียงเท่านั้นนะคะ จาก สาม กองนะคะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานหรือกด pause เอาไว้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณได้คำตอบได้ไพ่ในใจแล้วเราไปฟังคำตอบกันเลยดีกว่านะคะอ่ะกองที่หนึ่งนะคะ เริ่มเลยก็คือใครที่ในช่วงนี้คุณคุยกับเขามากที่สุดคือคนคนนั้นแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนคำว่าค่อยๆชอบค่อยๆผูกพัน หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อน บางท่านอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อน เป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าเคยเรียนด้วยกันเคยทำงานด้วยกัน หรือตอนนี้ทำงานเป็นเพื่อนร่วมงานกันก็เป็นได้นะคะ หรือว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกัน เพราะว่าพลังงานลักษณะนี้คืออ่ะอาจจะเป็นคนที่ทำงานสายเดียวกัน หรือว่าอาจจะแปลว่ามี connection มีคนแนะนำให้คุณรู้จักกับเขาคนนั้นก็เป็นได้ หรือว่าเข้าสังคมถึงจะเจอบุคคลคนนี้นะคะ ถ้าคุณอาจจะปิดกั้นต่างๆ อาจจะเจอยากนิดนึง คือลักษณะนี้คือมันต้องเหมือน outgoing ต้องออกไปเจอนิดนึง หรือผ่านสื่อออนไลน์ได้ไหมก็มีส่วนแต่ไม่มากเท่ากับการที่แบบเจอตัวเป็นๆเสียมากกว่านะคะ แต่มันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความเป็นเพื่อน ถ้าปุบปับเลยแล้วก็รีบร้อนน่าจะไม่ใช่นะคะ แต่อันนี้ถ้าแบบค่อยๆค่อยๆชอบกันไป ต่างคนต่างแอบชอบ หรือคนใดคนหนึ่งชอบ แล้วค่อยๆพัฒนากันไป ค่อยๆชนะใจกันไป มันก็จะก่อเกิดเป็นความรักหรือความชอบที่มันหัวใจพองโตได้นะคะ ฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆนะคะ กองที่สองนะคะ เรียกว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นนะคะ เป็นคนที่อยู่กันไกลกันก็ได้ คนละจังหวัด เป็นคนไทยที่แบบอยู่คนละจังหวัด หรือบางท่านอาจจะเจอผ่านสื่อออนไลน์ได้นะคะ แต่ขอให้คุณดูคนดีๆ ไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้นะคะ และพลังงานลักษณะนี้ก็คือเป็นคนที่ห่างเหินกันห่างไกลกันอาจจะได้กลับมารู้จักกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าคนคนนี้เป็นคนที่เอ่อเอ่อมามาหายหายอ่ะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่ายังคำว่าหลั่นล้าอยู่อะค่ะ <laughs> ยังเป็นความรักที่เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวชอบเดี๋ยวเฉยๆ มันจะเป็นคำว่าเอ่อผุผุผุโผล่อะ <laughs> จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ถามว่าอนาคตได้พัฒนากันไหมก็อยู่ที่คุณทั้งสองคนนะคะ ฉะนั้นก็เอ่อเอาเป็นว่าคนที่แอบชอบเราก็คือเขาจะเหมือนอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนก็เป็นได้นะคะ ขอให้คุณโชคดี ก็สุดท้ายเป็นกองที่เรียกว่าเหมือนกันหนึ่งว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของเราที่จะเข้ามาเลยนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเข้ามาแล้วก็เป็นได้ เพราะว่ามันเป็นคำว่ากองของคำว่าคลั่งรักเลยทีเดียวนะคะ แต่คนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่เรียกว่าเขาอาจจะมีเสน่ห์มากๆก็ได้ หรือตัวคุณมีเสน่ห์ก็ได้ คือมันอาจจะมีคนเข้ามาให้เราเลือกมากกว่าหนึ่งคน หรือคนที่อาจจะแอบชอบเรา หรือเราแอบชอบเขาก็ได้นะคะ สามารถเป็นทั้งสองฝ่ายได้ก็คือมันมากกว่าหนึ่งคน ช่วงนี้เรียกว่ามีเสน่ห์มากๆ ถ้าโปรยก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่ หรือคนที่ทำให้หัวใจของเราได้พองโตได้คุยกันมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นกองนี้เรียกว่ามีโอกาสสมหวังสูงมากๆค่ะ